ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Lost Light นะครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง ACT Master นะครับ ตอนนี้ จะรับของแป๊บหนึ่ง มีอะไรให้รับ โอเค ไม่มีละ ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบว่าเราลงไปในแมปพื้นที่ แล้วก็ไปสำรวจแล้วก็หาของเพื่อเอามาขาย ใช่ ตู้นี้ อ๋อ ต้องใช้โทเค็นเหรอเนี่ย ตู้นี้ โอเค เดี๋ยวผมดูของในโกดังนิดนึง ซึ่งเราสามารถ ซ่อมสักหน่อยชุดจะพัง โอเค อะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ย กล้อง ซีเคียวลูน่าเหรอ คืออะไรอ่ะ คือผมงงกับกล่องนี้คืออะไรเอ่ย แถมขายตั้ง300เหรียญนะ ไป300,000เหรียญเลย มันคืออะไรอ่ะ แท็กเหรอ อ๋อ แท็กแดงใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ คืออะไร เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันดีกว่า โดยที่ว่าเราเอาน้ำไปสักขวดหนึ่งก็ยังน่าจะดีนะ โอเค เดี๋ยวกินน้ำสักหน่อย ช่องเก็บของ เฮ้ย เราไม่ได้ขายเลยอันนี้ ขายไปเลยเปลืองพื้นที่ <laughs> ไอ้นี่เราขายด้วยเลย กระสุนจะหมด เดี๋ยวเรากดเตรียมตัวก่อน ซื้อกระสุนไปเลย นี่จัดไปเลย คือได้ชุดเกราะดีๆอ่ะ คือร้านมันไม่มีเสือสิ ซึ่งเราต้องไปฟาร์มหาแบบในแบบจริงๆแฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป จับคู่กันดีกว่า รอบนี้โดยที่เราจะจับคู่กันไปเล่นนะ รอบนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไป let's go ติดดาว รอหาคู่ก่อน มีในรถไฟด้วย มันจะเป็นฟังก์ชันใหม่ โอเค ไปจับคู่นานมากนานจริงๆเดี๋ยวผมว่า ไป อ๋อได้อันนี้ยังไม่เปิด กดเดี่ยวดีกว่า เราออกเดินทางเลยสิ ซุ่มยังไวอะครับ รอบนี้มีคนถึง5คนเลยรอบนี้ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง โอเคเราลงจุดปลอดภัยก่อนตอนนี้
All clear. Over.
เดี๋ยวขอให้ย้ายเป็นเกาะม่วงเปิดมาก็ได้เป็นเด็ดก้อนใหญ่เลย จุดเยี่ยม ถือปืนกลนี่รอเลย เฮ้ยมันปลอดภัยจริงป่ะเนี่ยตรงนี้ <laughs> ปลอดภัยจริงป่ะเนี่ยตรงนี้ รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยจริงๆฮะตรงนี้ มันมีห้องที่ใช้กุญแจข้างบนด้วยนี่นะ ใช่ไหมใช่ไหม รู้สึกเป็นห้องอะไร เอาแล้วมีประเด็นอะไรเกิดขึ้น อุ้ยตก รอดไปเลย เรารู้สุดตัวเราก็รู้ของก่อน มีกรรไกร มีชุดปฐมพยาบาลเราไม่เอา โอเคได้ปืนไปขายแล้ว โอเคดาวหนึ่ง เหี้ยแล้ว ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน รู้สึกจะมีคนหลบหนีไปละ ร่างกายเราเสียสุขภาพอ่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย ชักไม่ใช่ รู้สึกว่าร่างกายเราเสียสุขภาพ เฮ้ยไม่ได้การแล้วออกจากตรงนี้ก่อน เหมือนร่างกายมีปัญหาตอนนี้ โอ้แย่แล้ว อย่าฝังทางอย่าฝังทาง โอ้แย่ละไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ อ๋อหายกลับเป็นปกติอ่ะเดี๋ยวเราไปรูดของกลับมา น่าจะตัวเราน่าจะมีปัญหา โอเค ที่นี่ศพหน้าบ้าน
First strike.
เป็นคนปะเนี่ย เหมือนตัวนี้จะเป็นคนนะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาของไปขายเหมือนจะเป็นคนนะคนนี้ โอเค ขอความช่วยเหลือ อุ้ยอ๋อ คือเราได้เพื่อนร่วมทีมเลยอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ เป็นการดึงเพื่อนขึ้นมา ให้เป็นเพื่อนร่วมทีม เอ้ยอย่างนี้ก็เจ๋งสิ อ๋อ มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> คือจริงจังมาก จริงจังมาก ก็หมู่สิเรา มีอะไรบ้างให้ดู เกือบตายแล้วไม่เจ้าเนี่ย ถ้าผมไม่หยุดยิงเมื่อกี้นี้นะ ห้องนี้เหรอ ลองเดินตาม quest ไปดูก่อน
Someone's coming. Hello, this is Alpha Team. We've got enemy visuals. Enemy visuals!
อะไรกัน อะไรกัน
Someone's on our tail.
มีประเด็นอะไรกัน
Push them out!
โอเค มีอะไรให้รุดบ้างเอ่ย ถังแก๊ส โอเค ได้ตังมา ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรามีชุด เดี๋ยวนะ คือตรงนี้มันให้มาสำรวจอะไรอ่ะ คือผมอยากรู้จริงๆอ่ะ มันเป็น quest นะตรงนี้ เราได้เพื่อนร่วมทีมมาเลยตอนนี้ โอ้โห มูลค่าของจริงอันนี้
Meat's back on the menu, boys!
โอ้แน่นชุดมาก
Hit 'em hard! Don't let 'em escape!
แน่นชุดมาก แน่นชุดมาก แต่กระสุนได้พร้อมก่อน เดี๋ยวตาย เกือบตาย อุ้ยเกือบตาย อุ้ย แย่ละ เกือบตายแล้วเรา อุ้ยคนนี้มีของดีมาก ผมเอาปืน วันนี้เอาอันนี้กลับมา ไม่ได้ไม่ได้ เอาเก็บมาเลยอย่าปืนหาย ปืนจะต้องสำคัญกว่า โอ้นั่นชุดมากไอคนนี้คือผมยิงมันจะไม่ตายอยู่แล้วอ่ะ <laughs> แย่แย่แย่จริงแย่จริง เจอไอ้นี่เข้าไปคือผมต้องการเข้ามาดูว่าตรงนี้มันมีอะไรให้เรารู้เปล่า มีกุญแจล็อก ซึ่งก็ต้องมีของดีอยู่แล้วโอ้โหแหวนเพชรโอ้โหรวยกันเลยงานนี้ ยอดเยี่ยม โอเคเราทำเงื่อนไขเสร็จสิ้น ปะเพื่อนเราออกกันดีกว่า โอเค ไม่น่ามีอะไรสำเร็จแล้วเนี่ย คือผมยังงงว่า quest นี้มันให้ทำอะไรกันแน่ กุญแจนี้มันล็อกอยู่ ซึ่งเราต้องไปหากุญแจมาเปิดอ่ะ เฮ้ยมีของดี เก็บมาไปขาย โอเค ซึ่งเราได้เพื่อนร่วมทางแล้วตอนนี้ ผมคิดว่าไอ้คนนั้นคงไม่มาหาเราอีกมั้งเนี่ย เราว่าเราไปดีกว่า โอเคอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เฮ้ยเราไปก่อนนะนาย ไม่อยู่แล้ว ไปขายของดีกว่าเฮลเย อุ้ย โอ้โห ใจเสีย <laughs> นึกว่าเจอคนนะเมื่อกี้นี้ โอ้โหแย่จุง อุ้ยแหวนโอเคได้ของดีโอ้โหรวยกันเลยงานนี้ รวยอยู่แล้วรอบนี้ เรามาถึง2คนแล้วรอบนี้ ไม่เสียเปรียบ โอเคเลยรอบนี้โอเคมากเราได้ของขายเยอะ จัดไป จัดไปอีก จุกๆไป ของขายเยอะรอบนี้ เอาแหวน จุกๆเลยรอบนี้ ซึ่งได้ของขายเยอะมาก ปะหลบหนีก่อนแล้วเรา ก็การเล่นจะประมาณเนี้ยซึ่งเราไปหาของมาแล้วก็ นั่นแหละ หาของมาขายแล้วก็ ใช้ตังค์เก็บตังค์ไว้หาอาวุธหาอะไรเมื่อเราตายของเราก็ตกหมดเลยนะแต่ทางเดียวของเราก็คือที่เราจะเอาของคืนมาได้เราก็ต้อง พีชีพตัวเอง <laughs> วิ่งเข้าไปเอาของมา <laughs> อะไรประมาณนี้หรือว่าเราเปิดไมค์ขอความช่วยขอร้องเขาอะไรอย่างนี้ไปก็ได้นะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เป็นปืนเพิ่งได้มาเลยโอเคสดๆร้อนๆเลย คือปืนนี้น่าจะแต่งได้นะเดี๋ยวผมลองดูก่อน ซ่อมตัวซะหน่อย เสียหายอย่างหนักเลย โอ้เราโชคดีมากเราคือได้ปืนดีเลยอ่ะ <laughs> ปลดล็อกแป๊บหนึ่ง สองเพราะเป็นการขายอ่ะเนี่ย อ๋อ คืออยากได้ปืนทุนี้มา มันเป็นการส่งอย่างนี้ปะเอกสารปืนนี้เนาะ ทำเควสปืนแล้วแน่ๆเลย โอเค ขอดู กิจกรรมนิดหนึ่งรับของรายวันสักหน่อย โอเค แลกเปลี่ยนอะไรได้บ้าง มันก็แลกเปลี่ยนได้แค่เงินเยอะแหละ หรือว่าเราเก็บ point ไว้แลกอย่างอื่นดีกว่า โอเค ได้กรอบรูป snowman ป่ะเราไปอีกสักเกมนึงกันดีกว่าโดยที่เราจะไปในแบบนี้กันดีกว่า ป่ะ let's go ติดดาว เตรียมตัวเลยเฮ้ยเราไม่มีปืนกระบอกหนึ่ง เอากับ เราเนี่ยเอา AK ไปดีกว่าเรา อัปเกรดหน่อยก็ดีนะ รู้สึก อัปเกรดเลยแล้วกันรอบนี้ โอเคเดี๋ยวอัปเกรดปืนนี้เลย อุ้ย อัปเกรดนานมาก5 นาทีเลย คือนานมาก โอเคมันก็มีเลเซอร์ให้เราด้วยนะคือของแต่ง ซึ่งมันไม่มีศูนย์เล็งอะเวลาเราเล่นเราซูมค่อนข้างยาก โอเคนี่แหละ กินน้ำรักษาตัวเองหน่อยโอเคเราก็ออกรบ กันตามเดิม เราดูแผนที่นิดนึง รู้สึกว่าจะปลดล็อกหลายแมปเหมือนกันแล้วเนี่ยเรา โอเคเดี๋ยวเรา รอจับคู่ก่อน เป็น EP แรกเลยนะเนี่ย โอ้โหรู้สึกว่าตื่นเต้นเลยได้มาแคสเกมอื่นบ้างแล้วตอนนี้ ตอนนี้เรามีของสะสมอยู่ แมกกาซีนแล้วเหรอ ของ AK เอ้ย ซึ่งเราใส่ให้ได้ ปรับแต่งเขาเลยใส่ได้ไหมเนาะ อ๋อไม่ได้แฮะ อันนี้เพิ่มความเร็ว เคลื่อนที่มันลดลงนี่หว่า อันนี้คือเวลาเล็งเลยเวลาเล็งเราจะไวขึ้น แล้วเปลี่ยนกระสุนไวขึ้นด้วยเอ้ยอยากได้ โอเค มันน่าจะเปลี่ยนให้เราแล้วล่ะ โอเคเราใส่แมกกาซีนนี้เข้าไปละ วิคือจับคู่นานมากตอนนี้แค่2คน แค่2คนจับ งั้นผมว่าไปคนเดียวเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมไปคนเดียวดีกว่ารอบนี้ รู้สึกว่าคน น่าจะซุ่มนานอะ ซุ่มยังไหว น่าจะแบบว่าคนอาจจะไม่ชอบเล่นคู่แน่นอนเลยผมว่าเลย ตอนนี้เราน่าจะเจอคนจีนอีกแล้วล่ะดูทรง เฮ้ย ผิดแมปวะเนี่ยเรา ก็น่าจะผิดแมปแล้วล่ะ โอเค เราน่าจะผิดแมป <laughs> เรากดผิดแมป โอเคเราเก็บได้ดอแท็กมา โอเคดาว อย่ามายุ่งกับป่า นี่คือคำเตือน อะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ย อ๋อชุดซ่อมยอดเยี่ยม เอาไปขาย เก็บมาเอาอะไรเราเก็บมาก่อนตอนนี้ วิสว่านไฟฟ้าเดี๋ยวนะ ใช่ไหมปืนไฟอยากได้ ไปไหนแล้วอ่ะนี่ไงนี่ไง วิของเต็ม โอ้ my god กินพื้นที่4ช่องหน้าทุกคน ทิ้งกันนะอันนี้ เราได้ของดีอะเราก็ ว่าเราไปกันดีกว่าล่ะ เอารอบนี้ ประตูทางออกอยู่ตรงนู้นเหรอเนี่ยรอบนี้โอ้โหไปไกลเลย
Let's move!
อุ้ย ตกใจตกใจ อย่ามากันแบบนี้สิ มาให้สู้ให้เสียกันนิดนึงก็ยังดีนะ อุ้ยหนีดีกว่าเราหนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่าจะตาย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  อุ้ย คือเรารอดได้ไงก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เนี่ย ยิวให้เต็ม เกาะแตะเลยเรา
Stop hiding! I saw you!
เสียงอยู่รอบด้าน ผมต้องปาระเบิดแก๊สเข้าไปหามันแล้ววะเนี่ย ว่าแล้วคนมาจริงๆด้วย ฆ่าแม่งเลยแล้วกัน <laughs> รอบนี้ว่าจะให้มีชีวิตอยู่ซะหน่อย ไม่ได้ละ คือเกาะแตกแล้วรอบนี้ ไอ้คนนั้นยังอยู่เปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มีของให้ตอนนี้ คือเราต้องวิ่งไปตรงนู้นที่เดียวเลยในตอนนี้ โอเค เดี๋ยวนะ คืออยากได้ปืนนั้นมากกว่านะ โอเค พื้นที่นี้ พื้นที่ไม่เพียงพอ แต่เราจะออกจากตรงนี้ก่อน เราต้องออกจากตรงนี้ไปให้ได้ก่อน โอเค ปืนมาให้พร้อมเลย ยิงผมก็ไม่ค่อยพร้อมแหละ เพราะมันเป็นคน เงียบๆอุ้ย ใครยิง ไม่สู้ดีกว่า อยู่ข้างบนด้วยนะ โอเค เราหลบหนีดีกว่า ผมว่าเกาะแตกเรามีโอกาสที่จะตายสูงได้แล้วเนี่ย ไม่เอาดีกว่า โอ้ย เดี๋ยว อุ้ย แม่งเอ้ย
<laughs> He's shot!
ส่งสัญญาณ โอ้ยแย่แล้ว ดันมาเจอบอทตรงนี้สั่งงั้นดักทางออกเลยอะโดนดักทางออกเลย ส่งสัญญาณ ได้ไหม ไม่เป็นไร รอบนี้เราต้อง เดี๋ยวเราไปเอาปืนก่อน ไอ้บอทตัวนี้แม่งเกรียนเกิน ระวังหน่อยก็แล้วกัน ข้างนอกมัน ไม่ปลอดภัยเอาซะเลย ยิงกันไป
Someone's coming. Boys, let's move!
โอ้ย เดี๋ยวแล้วปิดประตูปิดประตู
Bravo to HQ.
เอา
Bravo to HQ. Intruder spotted.
เดี๋ยว
I need...
ปิดประตู เอา
<laughs> He's shot! Let's have a shootout!
ดักกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โดนดักหลายทางเลยเอ้ยเสียดายปืนอะไม่ได้โอ้โหสาดมา โอ้วิ่งมาดักกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ได้เกาะละได้เกาะแตกนะเรา ได้หมวกด้วย ปืนหน่อยมีไหมมีปืนไหม ว้ายคน ไม่ต้องมายุ่ง
Someone's on our tail. Kill him!
โอ้โห เราเหลือแค่ปืนพกอือหือ คิดว่าเขาจะชุบเราไหม เฮ้ยชุบด้วยเย้ขอบคุณมากครับ โอ้โห ขอบใจมาก คุณต้องการของที่อยู่ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปเอาอ่ะ ไม่รู้คนจะดักเราเปล่า อันนี้ปัญหาใหญ่ละ ใส่กระสุนให้พร้อมด้วย
Move! All hands on deck!
โอ้ย
Push them out!
โอเคแม่งตายแล้วที <laughs> เดี๋ยวคือเสียง มันหาย เดี๋ยวเก็บของก่อน <laughs> อะไรเนี่ยคือเสียงหายไปเฉยเลย โอเคเราหลบหนีดีกว่า อย่างน้อยเพื่อนก็ชุบขึ้นมาให้โอ้โหขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้แย่จังแย่จัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมรู้สึกว่าเสียงมันหายไป โอเคเสียงมาละ โอ้ดีแล้วเพื่อนเราชุบขึ้นมาถ้าเกิดเราไม่ชุบนี่โคตรเสียดายของแย่เลย เดี๋ยวเราขายของ จัดไปขายไปเลยจุกๆอือหือยอดเยี่ยม โอ้โหอันนี้ก็ต้องขายเยอะละ <laughs> ดูทรงเกาะมันไปต่อ เราหลบหนีเลยดีกว่า เกมก็อารมณ์มันประมาณคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ใครที่อยากเล่นสามารถแอดชื่อผมมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบายครับ